สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ สาม ข้อดีในการฉีดวัคซีนโควิด แม้ว่าเชื้อโควิดมันจะกลายพันธุ์ไปแล้วหลายสายพันธุ์นะครับ หนึ่ง ฉีดวัคซีนแล้วจะทำให้เรามีภูมิต้านทานที่สูงขึ้น ถึงแม้ว่าภูมิที่สูงขึ้นมันจะไม่ได้ไปต่อต้านเชื้อที่มันกลายพันธุ์โดยตรง แต่ทำให้สุขภาพร่างกายโดยรวมเราแข็งแรงขึ้น ทำให้ภูมิต้านทานเราสูงขึ้นในการต่อสู้กับโควิดนะครับ สอง อันนี้ดีครับ ฉีดวัคซีนแล้วจะทำให้เราติดโควิดแล้วเราจะหายเร็วขึ้นครับ ไม่เจ็บหนัก ทำให้ระยะเวลาการเจ็บป่วยของการเป็นโควิดเนี่ยสั้นลง อาการน้อยลง แล้วก็หายเร็วขึ้นนะครับ และข้อที่สาม ข้อสุดท้ายสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ ป้องกันการเป็นลองโควิดได้ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดเราเป็นลองโควิดจริงๆ ก็จะทำให้อาการลองโควิดเนี่ยอาการน้อยลง เป็นอาการสั้นลง ไม่ลองไม่ยาวนะครับ ช็อตลงสั้นลงนะครับ สรุปนะครับ สาม ข้อดีในการที่เราไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะครับ หนึ่ง ก็คือจะทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายเราเนี่ยสูงขึ้น สอง จะทำให้อาการป่วยโควิดเนี่ยสั้นลง หายเร็วขึ้น ไม่เจ็บหนัก ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ และสามนะครับคือป้องกันลองโควิดครับ หรือถ้าเป็นลองโควิดก็จะทำให้อาการลองโควิดเนี่ยไม่เป็นมาก ไม่เป็นนาน จะทำให้ร่างกายเรากลับมาแข็งแรงได้เร็วขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้หมอยงก็ขอรณรงค์ให้ทุกคนนะครับ มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันนะครับ เป็นเข็มกระตุ้น เข็มที่สามหรือเข็มที่สี่หรือเข็มที่ห้าก็ได้ครับ เพื่อให้ได้ข้อดีสามข้ออย่างที่หมอได้กล่าวไปแล้ว และอย่าลืมมาตรการทางสังคมที่สำคัญนะครับ ก็คือสวมแมสอย่างมิดชิด ล้างมือบ่อยๆ และก็ต้องอยู่ห่างกันนะครับ พยายามอย่าไปรวมกลุ่มกิจกรรมกันมากๆนะครับ เพราะว่าเชื้อโควิดมันเริ่มที่จะมาติดกันมากขึ้นแล้วนะครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนเสมอนะครับ จากใจหมอย้งครับ